สวัสดีครับผมเช่นเคยช่างบิ๊กครับวันนี้พามาชมกับเจ้า Dimension ครับคันนี้ คันนี้เป็นเครื่อง K20 ครับ มาด้วยอาการน้ำมันเครื่องซึมนะครับ ที่หลังเครื่อง แล้วก็ทำการตรวจเช็คแล้วหรือถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มี solenoid VTEC รั่วครับ แล้วก็จะมียางฝาครอบวาล์วตอนนี้ก็ รื้อแล้วเรียบร้อยครับช่างน้องกำลังทำความสะอาดครับเก็บตัวประกอบอุปกรณ์ต่างๆ ก็คือรถรุ่นนี้นะครับ เครื่อง K20 นะครับโรคประจำตัวของมันก็คือมันจะมี solenoid นะครับ solenoid ก็คือตัวไหนนี่ครับมาชมกัน solenoid VTEC นะครับ ตัวนี้ลูกยางตัวเก่ามันอยู่ใส่น้อง ที่ออกไป ที่ออกไปนี่ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ มันจะมีเอาถ้าก้าวขาเลย มันจะเป็น O-ring นะครับ ประกบ ตัวนี้ไปประกบอยู่หลังเครื่องนะครับ ตัวนี้ประกบอยู่หลังเครื่องนะครับ พอใช้ไประยะเวลานานๆนะครับ เกิดความร้อนสะสม ลูกยางตัวนี้นะครับ เกิดการเสื่อมสภาพครับบอกง่ายๆคือมันแข็งอะแหละครับ มันเลยหัวนะครับ พอมันรั่วเสร็จปั๊บน้ำมันเครื่องก็เยอะเยิ้มครับ หลังเครื่องครับ แต่นี่ก็ฝาครอบวาล์วไม่มีอะไรครับถอดเปลี่ยนจบ แต่ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับผมจะให้ชม นี่ มันจะอยู่ตรง นี่ฮะ ที่อยู่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างท่อไอเสียครับลูกยาง มันก็เลยทำให้มีการซึมนะครับ ของน้ำมันเครื่อง ถึงแท้ยังไงก็รั่วครับใช้ไปสักพัก เพราะว่ามันเกิดจากความร้อนนะครับ อุ้ยผมไม่แน่ใจ ว่ามันออกแบบมายังไงนะครับ น่าจะ นี่เดี๋ยวดูฝีมือช่างงอมโอ้ <laughs> เข้าไม่ได้นะครับ ก็ เอามาให้ดูอีกหนึ่งคันสำหรับเจ้า ฮอนด้าซีวิค นะครับ Dimension เครื่อง K20 ครับผม ปัญหาอาการน้ำมันเครื่องซึมนะครับ อยู่ด้านหลังเครื่องยนต์ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ